แต่ว่าเราจะเชื่อได้อย่างไรว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะ เพราะบางอย่างพิสูจน์ ยากเช่นการเกิดดับ ของวิญญาณภพภูมิ ก็โยมก็ดูง่ายๆอ่ะ โยมว่าผู้เจ้าไม่ตรัสรู้แล้วโยมเชื่อว่าใครตรัสรู้อ่ะ หรือเราตรัสรู้ หรือสมณพราหมณ์เราอื่น หรือใครรู้จริง ก็ค่อยๆคิดไปก็ได้ พราหมณ์คนหนึ่ง ก้มกราบกองไฟอยู่ที่แผ่นดินบอกข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาป โยมก็ลองมองดูสิว่าเขาตรัสรู้ไหม บาปกรรมหมดไปได้ไหม เชื่ออย่างนั้นก็ได้ เหมือนพระพุทธเจ้าเราก็เล่าให้กับสารีบุตรฟังตอนออกแสวงหา นะ การหลุดพ้น ก็ไปนั่งบนหนามเหมือนกันนึกว่านั่งบนหนามแล้วมันจะหลุดพ้น เดินบนหนามนอนบนหนาม โยมลองหรือยังล่ะจะได้รู้ว่าตรัสรู้เป็นยังไงใช่ไหม ลองเลยนักปฏิบัติเนี่ยอยากจะหลุดพ้นนะอยากจะไม่ตายทำไง ใช่ไหม พระเจ้า ไปเห็นเขากินอุจจาระปัสสาวะไอ้นี่สงสัยปล่อยวางนะ คงจะหลุดพ้น กินมั่ง กินอุจจาระปัสสาวะวัวควายเป็นอาหารลองเลยไม่ได้มานั่งถามงงๆอย่างนี้เฉยๆไม่ใช่ผู้เจ้านักปฏิบัติ ลงมือทำเลย ใช่ไหม สงสัยอยู่ไม่หายสงสัยหรอก นะ ลงมือทำปุ๊บหายนะ นั่งกลางหิมะนั่งกลางแดดอดอาหาร อดอาหารในผู้เจ้าบอกว่า เอามือลูบแขนไปในขนหลุดติดมือมาเลย โยมอดได้อย่างนั้นไหม เอามือลูบท้องเนี่ยสัมผัสถึงกระดูกสันหลังได้ นะ <coughs> จะเดินไปปัสสาวะก็เซล้มพับลงเพราะความเป็นผู้มีอาหารน้อย โยมอึดขนาดนั้นไหมล่ะ อึดขนาดผู้เจ้าไหม อย่างเนี้ย และกล้าที่จะพิสูจน์ไหม คนอยากจะหลุดพ้นน่ะ หลายคนในครั้งพุทธกาล บางคนเข้ามาบวชกับผู้เจ้าแล้ว ยังไม่แน่ใจว่าผู้เจ้าเนี่ยเก่งจริง ไปเห็นปริพาชกอื่น อเจลกะคือนักบวชเปลือยคลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขกินอาหารที่เขากองไว้กับพื้นก็มองให้มันแปลกดีอรหันต์แน่เลย สงสัยจะตรัสรู้เข้าไปถามธรรมะเขาแน่ หลีกจากผู้เจ้าไปเห็นไหม อาตมาเลยถามโยมเชื่อใครอะ เชื่อใครในโลกนี้ว่าตรัสรู้อะ ใครสอนแล้วว่า คนนี้พูดเข้าท่านะ อย่างเงี้ย ก็ลองไปเดินตามเขาเลยใช่ไหม เอาผ้าขาวมาคลุม สวดสวดแล้วลูดกรรมหมดง่ายดีเลย ถ้าจะจริงอะ ก็ไปลองทำดูก็ได้แล้วดูสิกรรมมันจะหมดจริงไหม ใช่ไหม ไม่ได้ยากเลย หรือบางลัทธิเขาบอกอ้อนวอนแล้วสำเร็จโยมลองเลยใช่ไหมตรงไหนศักดิ์สิทธิ์ไปอ้อนวอนกันไป ไปกันทั้งห้องเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหมเขาว่าศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลย โยมไปทั้งห้องเนี้ยสำเร็จทั้งห้องไหม ไม่เอาให้อย่างเก่งครึ่งนึง แล้วอีกครึ่งนึงอ่ะใครบันดาล ผู้เจ้าแก้เหตุผลตรงนี้ว่า ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จได้จริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมด โยมไม่มีปากอ้อนวอนหรอมี นะขอทานก็มีปากอ้อนวอนทำไมยังเป็นขอทานอยู่อ่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเขาพูดมีเหตุผลไหมมีเหตุผล โยมลองทำชั่วเยอะๆสิ ไม่เชื่อพระเจ้า ไม่เป็นไรหรอกนะฆ่าสัตว์เยอะๆเลยวันๆฆ่าฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง เจอใครโกหกโกหกโกหกตลอดนะ เผลอขโมยเผลอขโมย ลองดูสิชีวิตจะสุขไหม ง่ายๆเลยโยมพิสูจน์ไปเลย นะ โยมว่าธรรมะพุทธเจ้าศีลห้าไม่ดี ฉันบัญญัติเองขโมยดีฆ่าดี นะ การบวงสรวงต้องทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตาย นะ ดี อ้าวโยมทำเยอะๆแล้วโยมจะรู้สึก เอง ว่ารู้สึกไม่ดีแล้วเริ่มหลอนแล้วฆ่าสัตว์เยอะๆนี่เริ่มหลอนตัวเองแล้วนะ เริ่มกังวลใจเริ่มทุกข์ใจแล้วเนี่ยพิสูจน์ได้เลย ดังนั้นทุกอย่างของพระเจ้าเป็นปัจจตัง อยู่ๆมานั่งคิดว่าเอ๊ะ การเกิดใหม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เหมือนจะแก้สมการหรือมาทำคณิตศาสตร์ชั้นสูง diff integrate อะไรแล้วยังไม่ทันเรียนบวกลบคูณหารเลย อยากจะแก้สมการแล้วไม่จริงหรอกแก้สมการทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้ไม่มีไม่จริง นะบวกลบยังไม่ได้เรียนเลย โยมยังไม่เคยนั่งสมาธิสักแอะศีลยังไม่เคยรักษาแล้วอยากจะรู้ธรรมะชั้นลึกภพชาติเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงโอ้โห ก้าวกระโดดสูงเกินใช่ไหมใจเย็นๆนี่ ไปเรียนบวกลบก่อน ลองรักษาศีลสิลองนั่งสมาธิรู้ลมหายใจสิจิตเคลื่อนไหมเคลื่อนเอ้าทำไมเคลื่อนนะลองจับมันอยู่สิจิตของเธอไม่ใช่เหรอลองเอามันอยู่สิอย่าไปไหนนะสั่งเลยจิตอย่าไปไหนนะอยู่ดูนิ่งๆนะนั่งไปแผลบไปแล้ว แล้วมันไปมันบอกเราไหมไม่บอกอีกนะใช่ไหม อีก2วินาทีฉันจะไปนะมันบอกเลยไหมไม่บอก อีก5วิฉันจะไปแล้วนะไม่บอก จ้องอยู่ดีๆไปต่อหน้าต่อตาเฉยใช่ไหม นั่น เนี่ย มันพิสูจน์ได้โยมแต่โยมไม่เคยนั่งทำไม่เคยปฏิบัติแล้วโยมก็ได้แต่บอกปรุงแต่งไปเลยเฮ้ยมันจะรู้ได้ไงเฮ้ยนี่มันจะเป็นไงนะปรุง นะ ปรุงอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ มันต้องลงมือทำ นะ การรู้เรื่องนี้พระองค์บอกว่าไม่ใช่รู้ได้เพราะการคิดตรึกเอาแต่เป็นเพราะว่าการเรียนรู้ตามลำดับฝึกฝนตามลำดับมีการกระทำตามลำดับต่างหาก เป็นการลาดลุ่มเหมือนชายทะเลที่ค่อยๆลาดลุ่มลึกไปเรื่อยๆนะ นี่โยมฟังพระเจ้ามีเหตุผล แล้วโยมลองดู คนที่พูดอย่างนี้มีเหตุผลไหมอาตมาว่ามีเหตุผลนะหรือว่าโยมว่าไม่มีเหตุผล <laughs> ใช่ไหม พระสูตรต่างๆที่ขึ้นมา <coughs> เป็นเหตุเป็นผลหมดเลย พระเจ้าบอกการฆ่าเธอพอใจไหมการฆ่ามีใครมาฆ่าชอบไหม ไม่ชอบ แต่เอาธรรมะที่เราไม่ชอบไปมอบให้กับคนอื่น มันดีไหมล่ะ ไม่ดีอะสิ ก็คนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน พระเจ้าบอกการฆ่าเป็นธรรมที่ไม่น่ารักไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแก่เธอแต่เธอมอบธรรมนี้ให้แก่คนอื่น เป็นการสมควรแล้วเหรอ ใช่ไหม อยากถูกขโมยของไหม ไม่อยากแต่โยมมอบธรรมนี้ให้กับคนอื่น ขโมยของคนอื่นมันควรไหมล่ะ ไม่ควร ศีลห้ามันคือมาตรฐานเลยโยม ใช่ไหม เอาแค่ประเทศไทยเนี่ย มีกฎหมายอยู่แค่5ข้อนะศีลห้านะ สงบสุขจะตาย นะ ออกจากบ้านก็ไม่ต้องล็อกบ้านออกจากรถก็ไม่ต้องล็อกรถเพราะขโมยไม่มี จริงไหมแค่ข้อ2ข้อเดียวก็มีความสุขเยอะแล้ว ใช่ไหม โยมเดินไปในที่เปลี่ยวก็ไม่ต้องกลัวใครมาฆ่าใครมาทำร้าย เพราะการฆ่าไม่มีการทำร้ายไม่มี ทุกคนมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำ เห็นไหม เพราะมีการทิ้งความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา โยมก็พิสูจน์ไปสิ ถ้าทิ้งความคิดกามพยาบาทเบียดเบียน คนมันจะทะเลาะกันได้ไหม ไม่มีทางเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ความคิดเกิดขึ้นมาทิ้งทิ้งทิ้งตลอดเลย ไม่ให้จิตผูกกับอารมณ์นั้นไปอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆการทะเลาะไม่มี พุทธเจ้าเรียกว่าการขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ปากเนี่ยคือหอกเลยเห็นไหมพุทธเจ้าอุปมาดีไหมปากมันเหมือนหอกคอยทิ่มเขานี่ทิ่มด้วยวาจาเนี่ยเอาไปซะเอาไปซะคำนี้ <laughs> นั่นน่ะเห็นนะ ไม่มีคนเป็นโสดาบันแล้วจะไม่ขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากเห็นนะ นี่คือ ความเป็น ธรรมดาที่โสดาบันจะมีเข้าใจไหม ดังนั้นค่อยๆเรียนรู้ไป อย่าเพิ่งไปก้าวกระโดด เรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทก่อนแล้วโยมจะเข้าใจเรื่องภพชาติทั้งหมดเลย เข้าใจได้ไม่ใช่เข้าใจไม่ได้นะ กำเนิดของโลกเป็นยังไง ความสลายของโลกเป็นยังไงนะ แล้วสัตว์จะเป็นอย่างไรนะ ด้วยญาณอย่างรู้ของพระองค์พระองค์บอกเลยพระองค์ไม่ได้จำใครมาพูด พระองค์รู้ด้วย ญาณอย่างรู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณ โยมดูก็ได้ ว่าผู้เจ้าจะมานั่งโกหกเราทำอะไร คนคนหนึ่งมานั่งโกหกอย่างเป็นระบบระเบียบทั้งชีวิต ตลกดีนะ โยมบอกรู้ได้ไงผู้เจ้าตรัสรู้ ค่อยๆคิดสิค่อยๆคิด เป็นลูกกษัตริย์ มีความพร้อมหมดเลย ต้องเข้ามาสู่อาชีพขอทาน มาอยู่ป่าตลอดชีวิตโยมไปอยู่ป่าไหมล่ะตลอดชีวิตเอาไหม ไม่เอา ใช่ไหม ยังรักสบาย แล้วคนคนหนึ่งสละความสบายทั้งหมดเนี่ย นอนเตียงนุ่มๆใช่ไหม มีทุกอย่างเพียบพร้อม ไปนอนกลางป่าอยู่โคนไม้ ใช้ผ้าบังสุกุลผ้าที่เขาทิ้งแล้วใช่ไหม แสวงหาอาหารวันต่อวันไม่มีการเก็บอาหาร นั่งสมาธิเดินจงกรม คงไม่ตรัสรู้หรอก คงใช้ชีวิตไปอย่างนั้นโอ้โห ใช้อะไรคิดน่ะใช่ป่ะ <laughs> ใช้อะไรคิดใช่ไหม เนี่ยโยมค่อยๆไข้ควรสิค่อยๆไข้ควรดิ อ่านประวัติพระเจ้าอย่าง ประวัติพระเจ้าไม่ใช่คำสอนพระเจ้าไม่ได้ลอยๆมาเฉยๆนะ มีที่มาที่ไป โยมรู้จักคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มันมาจากหลักฐานทางโลก เหมือนโยมรู้จักคำว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ถ้าไม่มีหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามจะมีใครรู้จักพ่อขุนรามไหมเนี่ย จะมีใครมาเอาคำว่าพ่อขุนรามมาถามไหมว่าพ่อขุนรามมีจริงไหม โยมทำไมไม่ตั้งข้อสงสัยพ่อขุนรามคำแหงมีจริงไหม นะโกหกกันมาเปล่า มันก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ พุทธวจนะเนี่ย มีการสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น ก๊อปปี้กันมาจำกันมานะ พระไตรปิฎกเนี่ยปัจจุบันเนี่ย <coughs> ลอกมาจากยุคร.5 ร.5 ลอกมาจากยุคร.1 ยุคร.1 เอามาจากลาวรามันลาวรามันเอามาจากยุคพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศก เป็นประวัติศาสตร์ที่ อยู่ในอินเดีย อยู่ประมาณ200ปีหลังพระเจ้าปรินิพพานมีตัวตนจริงๆเหมือนเราเนี่ยกษัตริย์แต่ละยุคเราก็มีประวัติศาสตร์ของชาติไทย พระนเรศวรโยมว่ามีไหมล่ะไม่เคยเห็นมีใครเกิดทันพระนเรศวรไหม รู้ได้ไงว่ามีโกหกป่ะ ก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์มันมี อินเดียเขาก็มี แล้วเขารู้ว่า อยู่ๆศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดประเทศไทยอ้าวประเทศไทยมีศาสนาพุทธได้ไง ลาวมีได้ยังไงเขมรมีได้ยังไง ลอยมายังไงอะ ศรีลังกามีได้ยังไง ถ้ำในอัฟกานิสถานมีได้ยังไง จารึกลงในใบลานซุกอยู่ในถ้ำ ระเบิดออกมาถึงไปเจอกัน ต่อเศษซากใบลานกันที่นอร์เวย์ นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดี ช่วยต่อเศษซากใบลานที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนมาเป็นแผ่นใบลาน นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกเข้าไปช่วยกันแปล ว่ามันแปลว่าอะไร ปรากฏว่าเป็นคำสอนทางพุทธศาสนา ฝรั่งทำให้เราเสร็จเลยเห็นนะ โยมไม่น่าตื่นเต้นนะเนี่ย นะ ว่ามันมีการตกทอดมาเนี่ย วาทะของใครที่พูดแล้วคนพยายามรักษาปกป้องไว้ถึง 2,000 กว่าปี ไม่ง่ายนะ โยมลองพูดคำอะไรเด็ดๆสักคำหนึ่ง แล้ว เป็นวาทะที่โอ้โหทุกคนในประเทศนี่แหมปลื้มมากเลยรักษาวาทะของคนนี้เอาไว้ เป็นร้อยๆปีเอาแค่100 ปี นะ ไม่มีทางเลยโยมมันไม่ใช่ง่าย มันไม่ใช่ง่ายที่จะทำให้คนมีศรัทธาได้มากและนานขนาดนี้อยู่ที่ว่าเราเข้าไปศึกษาหรือเปล่าเข้าไปเสพครบไหมใช่ไหม เนี่ยอันนี้เหตุผลแบบง่ายๆนะมีอีกเยอะนะ เอาประมาณนี้ก่อน